ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เออห้าเจ็ดศูนย์ กับเลขล่างกับสิบสี่
อ่ะ อ่าสิบสี่สองตัว
เออ สองตัว
อ่า
เหมือนเพิ่นก็เลยว่าสิไปไม่หรอกไปเบิ่งไม่ให้เพิ่น
สิไปเบิ่งมาให้คัก
เออไปเบิ่งคักๆมาให้
มันบ่ทันได้แจก
ๆเออ
คักๆว่าวันที่สิบสี่เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
โอ
โอ้วัน้ที่สิบสี่สิไปเบิ่งมาให้คักๆอืม
เออ บัดนี้มาหามือขึ้นว่านนี่ก็ได้ว่าไปเด้อ เอฟซีเพิ่นสิมาหลายอยู่
อืม
เออ
ไปมาซาไฟซาฟ้าไฟฟ้ามา
อ
บอกเพิ่นน่ะ
เออ
ืม
อืม
ฟ้ามาบอกเบิ่งคักๆจังมา
อืม เออ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเออสิไป ออกไปสิไป
เออ
ออกไปนี่ก็สิไปรถหลอกว่าท่าน
โอ
โอ
เพิ่นว่าน่ะ
้
้
บัดนี้เพิ่นได้ไปแล้วไปแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นมาหาเมื่อคืนนี้เออ
อ่า โอ้มันขึ้นนี่ล่าสุดแล้ว
เออเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเรียกเปลี่ยนเด้อว่าหั่น
ว้าย
อื ม
ต้นโพน
พ่อต้นโพไปแล้วบ่พ่อ
ไปแล้วมาแล้ว
ไปแล้วมาแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เฮ้อ
ฮะ
เปลี่ยนแล้ว
ว่าจังซั่นอีกเนาะบาดเนาะ
โอ้ย
ห้า ห้าเจ็ดหนึ่ง
เออ
ฮะ เอา ตั้ง หลักบ่ทันได้ถึกอยู่ดิพอ
เออ เอาจังไหนเพิ่นมาหาพ่อเพิ่นบอกว่าว่าเพิ่นสิไปมื้อใดพ่อ
ฮะ
บอกเพิ่นไปมึงขึ้นว่าน
โอ้
เพิ่นมานั่งเว้าอยู่หั่นล่ะ
เอา
เออ
ว่า
พ่อเดี๋ยวหลังอ่าเลขออก
อืม
อ่า ห้าหกสาม
เออ
ล่างสามสองเนาะ
อืม
อ่าเข้าสามตัวสลับ
แม่นอืม
อ่าแล้วก็สองตัวตรง
สองตัวตรง
ถือว่า โอ้ยหายากอยู่ถึงสิเป็นโต๊ดเป็นหยังก็
อ่า
อืมบ่หมายถึงว่าคักปานนี้แล้วว่าเถอะไป
เออ
อืม
ก็คือขึ้นต่อมาขึ้นต่องวดมา ว่าจังไหนก็พอเริ่มที่ไม่รู้บาทเนี่ย
อืม
ตองวดนี่มันก็คือว่าตองวดมันให้มากอะ
เออที่
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เออห้าเจ็ดศูนย์ กับเลขล่างกับสิบสี่
อ่ะ อ่าสิบสี่สองตัว
เออ สองตัว
อ่า
เหมือนเพิ่นก็เลยว่าสิไปไม่หรอกไปเบิ่งไม่ให้เพิ่น
สิไปเบิ่งมาให้คัก
เออไปเบิ่งคักๆมาให้
มันบ่ทันได้แจก
ๆเออ
คักๆว่าวันที่สิบสี่เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
โอ
โอ้วัน้ที่สิบสี่สิไปเบิ่งมาให้คักๆอืม
เออ บัดนี้มาหามือขึ้นว่านนี่ก็ได้ว่าไปเด้อ เอฟซีเพิ่นสิมาหลายอยู่
อืม
เออ
ไปมาซาไฟซาฟ้าไฟฟ้ามา
อ
บอกเพิ่นน่ะ
เออ
ืม
อืม
ฟ้ามาบอกเบิ่งคักๆจังมา
อืม เออ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเออสิไป ออกไปสิไป
เออ
ออกไปนี่ก็สิไปรถหลอกว่าท่าน
โอ
โอ
เพิ่นว่าน่ะ
้
้
บัดนี้เพิ่นได้ไปแล้วไปแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นมาหาเมื่อคืนนี้
อ่า โอ้มันขึ้นนี่ล่าสุดแล้ว
เออ
เออเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเรียกเปลี่ยนเด้อว่าหั่น
ว้าย
โอ้
ไปเห็นก็ไปเห็นบ่แม่นตัวเก่าแล้วล่ะว่าซั่นแต่ว่าเปลี่ยนตัวสุดท้ายตัวท้ายมันล่ะว่าซั่น
อืม เออ
อ้าว
ก็เลยถามว่าตัวใดล่ะปู่บอกมารู้ว่า
อ่า
อืม
ห้าเจ็ดหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
มันแม่นบ่ล่ะแม่นแล้วห้าเจ็ดหนึ่งนั่นล่ะตัวมันแท้ว่าซั่น
เขาข้างหน้า เขาข้างหน้าหรือเขาข้างหลังพอได้ถามเพิ่นบ่งวด
เออ
เออเขาหน้ากองสลากบ่หรือเขาประตูหลังเขา
อัน เขาทั้งหน้า
โอ้
เข้าทางหน้า
เขาทั้งหน้าก็เลยไปเห็นลูกปิงปองลูกเดียวนั่นล่ะ
โอ้
โอ้
เห็นลูกเดียว
อืม
ก็ขึ้นขึ้นหนึ่งขึ้นมาลูกเดียวนะหนึ่งขึ้นมาว่าท่าน
อืม
โอ้หนึ่งขึ้นมา
เออ
เออพอดีได้ก็สิเอาใส่เจ็ดด้วยท่าน
โอ
เพราะว่าน่ะสิใส่เจ็ดมันก็เป็นห้าเจ็ดหนึ่งว่าท่าน
้ อืม โอ
โอ้
ก็จำขึ้นเอารถไว้บ่บุญเรียกร่างนั่น
้
อืม อัน อันเก่าคือเพิ่นมาให้นี่คือ เจ็ดห้าศูนย์บ่
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
มาเปลี่ยนเป็นตัวหลัง
อ๋อ
ว้ายว้ายว้ายว่าหันเปลี่ยนตัวหน้า
อืม เออ ว่าหั้นเปลี่ยนแต่หน้า บัดนี้มาเปลี่ยนตัวหลัง
อืมเปลี่ยนตัวหลังบ้างมันเป็นห้าเป็นห้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
มันแม่นบ่ล่ะปู่ว่าว่าแม่นแม่นอยู่แล้วมันตัวแดงจึงครึ่งอยู่แม่ว่า
โอ้
โอ้ ตัวแดงจึ่งครึ่งติบัดนี้
เออก็ใส่ใส่อันเก่าน่ะไป
เออ
ชุดดำน่ะไป
เออใส่ชุดดำไป
เออชุดดำบอกเนี่ยอย่าใส่ไปว่าชุดแดงมันบ่แม่นว่าหั่นมันบ่แม่นว่าหั่น
เออ เออเออเออ
อืม
ผมสั่งปูดิเดี๋ยวนี้ว่าหั่น
เออ
โอ้ขอโทษหลายๆว่าหั่นเห็นว่าฉันแก้มือให้แล้วอันนี้คือลำไรแท้ว่าหั่น
อืม
เออ
โอ้อย่าบอกดูเลยแม่ตี
เออ
ถ้าเว้าให้แล้วว่า
โอ้ จนบอกว่าขึ้นลำได้แค่บัดนี้
เออหวยลำไรตัวบ่ถือว่าซั่นเนี่ย
เออ
หนีจวนผู้เพิ่นมาตัวว่าซั่น
เออ เออ
ก็เลยเราก็ว่า
โถ
อ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ซั่นล่ะ
ืม
แล้วเปลี่ยนให้ได้ล่ะ
อืม
อืม
แต่เราก็ว่าอยู่ตัวเก่าก็อย่าถิ่มมันเด้อว่าซั่น
เออ
หามันหลงออกตัวเก่าก็มีดีว่าซั่น
โอ้
อืม
ก็คือว่าหันเนาะ คือยังว่าหันเนาะ
เออ เออคือว่าหั่นล่ะเพิ่นเปลี่ยนได้ล่ะเปลี่ยนสมแล้วมัน
อ่า
อืม
เป็นหนึ่งบัด
ให้เป็น ให้เป็นหนึ่ง
เออเป็นหนึ่ง
หนึ่งนี่เป็นเจ็ดห้าหนึ่งบ่ฮึ
อืม
ห้าเจ็ดหนึ่งพอ
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ฮะ
อันห้า
อืม
ห้าเจ็ดหนึ่ง
เออห้าเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้ห้าเจ็ดหนึ่งติ
อ่าเปลี่ยนตัวสุดท้าย
อืม
โอ
เออเปลี่ยนตัวท้าย้
ต่องวดคือห้าเจ็ดศูนย์
เออ
อ่า
อืม งวดที่แล้วเปลี่ยนตัวหน้า
เปลี่ยนตัวหน้า
งวดนี้เปลี่ยนตัวท้าย
ตัวท้าย
เอา เอฟ ซี เอ้ย อ่า อย่าหลงสนเด้อครับเด้อ <laughs> เออ
อืม
วางคักคัก เออ กะบ่แม่นเปลี่ยนดอกเพิ่ม
เพิ่มเนาะ
เพิ่ม
อืม เพิ่ม
อืมเพิ่มเบา
เพิ่ม
พี่น้องบ่หลายหาง
อันเลขล่างนี่เพิ่นเว้าจังไดบ่พอเพิ่นเว้าบ่ถึงบ่
ฮะ
เลขล่างเพิ่นเว้าถึงบ่
เลขล่างน่ะ
เออ
เลขล่างมันอยู่ตัว
โอ้
เลขล่างอยู่ตัว
อยู่ตัว
เลขล่างอยู่เลย
เอองวดนี้อยู่ตัว
อืม
แต่ที่เฮ็ดเอาเองก็เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเอาโลด
อ่า
อืม
เอาสิเฮ็ดจังไดล่ะพ่อ
อืม
นะ
สิเฮ็ดจังไดหนึ่งสี่ก็สิบ่สี่หนึ่งเท่านั้นบ่
กันส่วนนั้นล่ะเฮ็ดเอา
เออ
<laughs>
โลดยังวะ
เออก็สิตัวเก่าหั่นแหล้วเนาะ
อ่า โอ้พลิกแพลงเอารถ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าให้กลับบ่ได้หรอกว่าท่าน
เออ อืมฮะ
ให้กลับบ่ได้ว่าท่าน
ให้กลับบ่ได้
ให้เว้าบ่ได้เลยว่าท่านเดี๋ยวแต่สิเฮ็ดเอาเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
โอ้้
กลับเพิ่นว่ามันคือหลายตัวว่าท่าน
อืมโอ้ที่ที่แรกเพิ่นให้มาห้าเจ็ดศูนย์
แต่คัน ครับผม
เออ
อ่าบัดนี้เพิ่นก็เลยไม่ให้บอกว่าห้าเจ็ดหนึ่ง
นี่หาเจ็ดหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
เพราะว่ามันไปเห็นเลขหนึ่งอยู่ลูกปิงปองว่าท่าน
อื
แดงจึงครึ่งอยู่ว่าท่านว่ามันก็สิได้ตัวเดียวนี่ตัวฉันได้ตัวเดียวก็สิไปใส่เจ็ดมันก็สิแม่นตัวว่าท่านเพิ่นว่า
ม
เออ
น่ะ
อืมเอาไว้เบิดเด้อครับเด้อ
อืม
เออมันก็
เห็น
อ่า
สิแม่นของเพิ่นเลยล่ะ
บ่งวดที่แล้ว เออ
บางหันเปลี่ยนตัวหน้าเนาะ
มาเปลี่ยนให้แท้มันยังอยู่หม้องเก่าอยู่
ก็
<laughs> เออ
อ่า เนาะ
เออ
โอ้ อืม
เพิ่นว่าจังได๋ก็สร้างของมันมันเพิ่นสิมาบังไว้คือว่าหันบ่พอ
จักยังว่า
งวดว่าหันก็บังนี้
บางเป็นข้อสงสัยอยู่คือว่านั่นล่ะ
เออไปแท้สองมาบังปั๊บหมดแหม
อื
อืม
ม
อืมอย่างว่ามวยตาบอกปุ๊บก็ไปปั๊บเลยแม่นบ่
ไปปั๊บเลยออก
อืม
ออกจากนี้ก็สิไปรถหรอกว่าท่าน
โอ
เออ้ อืม
เลยไปเลยเลย
เออ
โอ้ที่
ไปเลยมาเมื่อคืนนี่ไปมาแล้วว่าท่าน
ไปมาแล้วเตี้ย
เออ
อืมว่าไปเอียงคือไปไม่ไปไว้มาไว้เถอะว่าท่านว่า
เออ
อ่า
โอ้ยไปแต่เมื่อคืนนี่ที่เดียวว่าท่าน
โอ
อื้ ม
ไปอยู่ผู้แปรแก้มยังมาว่าท่าน
อืม
อืมอืม
ที่เขาย่ำอะไรก็บ่ได้เขาเขายืนเฝ้าอยู่ก็มีว่าท่านเขาว่า
โอ้งวดนี้เขายืนเฝ้าเลยบ่พ่อ
ยืนเฝ้าเลย
อ
โอ
บัดนี้
้
ืม
อืมงวดว่าหันเขาว่ามาลอยติ
มาลอย
<laughs> อ่าเศร้าสงับสงไงก็ขึ้นมาเตี้ย
<laughs> เออ
คือจังเป็นรักเขามานี่เตี้ย
เอองวดนี้ใจเย็นพูด
เออ
โอ
เออ้
ไปเห็นคักแล้วว่าท่านมา
อืม
เห็นคักๆแล้วจังมาว่า
อื
เออ
ม
มีลูกปิงปองลูกเดียวหั่นล่ะว่าท่าน
โอ้ที่มาที่มาเห็นอยู่หั่นติ
เด้อไม่เห็นเรื่องเด็กตัวแดงจึงครึ่งอยู่ขึ้นหนึ่งตัวเดียวอะ
อืม โอ
โอ้ ตัวแดง้จึ้งครึ่งเลย
อืมมันก็สิเป็นหาเจ็ดหนึ่งเห็นตัว
เออ
เอาตัวนี้ยังอีกเตี้ย
เพิ่นว่า สิมีหยัง
โอ้
เอฟ ซี อย่าหลงสนคืองวดบ่หันเด้อครับเด้อ
อ่า
ผู้บางคนมาว่าไปเอาตัว
อืม อ
ไม่เบิดเอาโลดว่าซั่นืว่า
ม อืม เอาพี่น้องเนาะบ่หลายหาง
บ่
อ่า ว่าหันก็แค่นี้แหละแต่ว่าเปลี่ยนตัวหน้าแล้ว
เออว่าหัน เออวังหันยังเลขสองตัวยังมีสามหางอยู่ดิ
อืม อ่า
เออบาดนี้เลขสองตัวนี้หางเดียว
อื ม
อ่าคอรอเลยคือหนึ่งสี่ มาเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งตัวเดียวครับพี่ครับผม
อืม
นอกนั้นก็ยังตัวเก่าเบิด
เอาครับผมมาแคปหน้าจอเอาได้เพียงเด้อฝากตอนเอฟ
อืม อืม ครับผมอืม
ซี ครับผมสำหรับแนวทางพ่อสัปเหร่อครับ
เอาหูไว้ก็ได้ซื้อไว้ครับพี่ครับผม
อืม อ่า
อืมแต่ว่าก็ติดตามเรื่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่เนาะครับเนาะ
อืมก็สิมาเยี่ยมมายามตลอดมาเกาะเกาะติดให้พี่น้อง
เออครับผม เออครับอืม
อ่าเด้อพี่น้องเด้ออืมอ่าแคปหน้าจอครับผมเนาะอ่าจากเจ็ดห้าเอ่อห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่ง
เออ เออเป็นห้าเจ็ดหนึ่ง
อ่า แล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งยังคงเดิม
ครับผมอืม
อืมอ่า